สวัสดีครับ ผมยอดนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel InTrendMall ของเรากันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวอุปกรณ์ของแบรนด์ matador นะครับ ก็คือ Matador Better Tether นะครับสายรัดอเนกประสงค์เกรดพรีเมียมนะครับสำหรับคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะครับ เรามีกระเป๋าเดินทางอาจจะเป็นกระเป๋าเป้เนี่ยพกสัมภาระของเราจนเต็มกระเป๋าและบางทีมันจะมีของใหญ่ๆบางอย่างที่เราจำเป็นจะต้องพกไว้นอกกระเป๋านะครับ อย่างเช่นพวกเต็นท์พวกถุงนอนนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราก็อาจจะใช้เชือกทั่วๆไปนะครับ หรือว่าเชือกฟางในการรัดของนะครับซึ่งก็จะมีปัญหาในเรื่องของความแข็งแรง หรือว่าความยากในการรัดหรือว่าปรับความแน่นต่างๆนะครับ ตอนจะแกะก็จะค่อนข้างยุ่งยาก matador เนี่ยเขาเล็งเห็นถึงจุดนี้นะครับเขาก็เลยออก product ตัวนี้ออกมาเพื่อแก้ปัญหานะครับ ซึ่งนอกจากจะใช้เอาไว้รัดสัมภาระนอกกระเป๋าเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในการรัดของบนหลังมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่าบน rack ของหลังคารถยนต์ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะประยุกต์ใช้เลย ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมารีวิววิธีการใช้งาน Matador Better Tether ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ Matador Better Tether นะครับก็เป็นสายรัดที่วัสดุหลักเป็น Nylon นะครับความยาวสูงสุดอยู่ที่ สอง เมตรนะครับก็หลักๆก็จะเอาไว้ใช้รัดของอย่างที่เกริ่นกันนะครับซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองรัดถุงนอนนะครับไว้กับกระเป๋านะครับซึ่งก็คือกระเป๋า Matador Beach ยี่สิบแปด ลิตรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรัดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เอาสายรัดนะครับตัวนี้จะเห็นว่ามันจะมีจุดที่ปรับระดับอยู่ด้านข้างนะครับตัวนี้เราร้อยเข้าไปก่อน แล้วก็เอาของที่เราจะรัดนะครับไว้ข้างบนแบบนี้ พอเราร้อยมาแล้วนะครับจุดที่เราจะเอาปลายของ Better Tether สองตัวเนี่ยมาเกี่ยวกันนะครับก็จะเป็นตะขอกับห่วงนะครับนี่จะเป็นด้านที่เป็นตะขอแล้วก็ห่วงนะครับก็คือแค่เกี่ยวกันเข้าไปแบบนี้นะครับนี่จากนั้นก็ดึงปรับระดับสายมันแบบนี้ได้เลยนะครับ ให้แน่นตามที่ต้องการนะครับ พอรัดเสร็จนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่ง Matador Better Tether เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ถึง เก้าสิบ กิโลกรัมนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าสายของเขาเนี่ยจะขาดนะครับแต่ถึงแม้ว่าตัวนี้จะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง เก้าสิบ กิโลนะครับแต่ว่าทางแบรนด์ห้ามไม่ให้ใช้มันเป็นอุปกรณ์ safety นะครับก็คืออย่างเช่นเอาไปใช้เป็นอุปกรณ์ safety ในการปีนหน้าผาอะไรพวกนี้ครับก็จะไม่แนะนำนะครับสมมติว่ามันเกิดฉีกขาดขึ้นมาก็จะเป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานได้นะครับเนื่องจากตัว product เนี่ยก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับการใช้งานในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Matador Better Tether สายรัดอเนกประสงค์จากแบรนด์ Matador นะครับก็ถ้าใครที่ต้องการสายรัดเกรดพรีเมียมนะครับไว้สำหรับรัดอุปกรณ์เดินทางนะครับสำหรับออกทริปเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับใครสนใจสินค้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถกดลงไปดูที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของเรานะครับต้องการดูรีวิวสินค้าพวกอุปกรณ์เดินทางเนี่ยก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเรากันไว้ได้นะครับในครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรกันก็สามารถติดตามชมได้นะครับ สวัสดีครับ